มาทีหลังคนจากสกุล เจริญปุระ ขวัญภิรมย์ หลิน หลังเลิกอดีตพระเอกหายหน้าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวมากความสามารถที่หายหน้าหายตาไปนาน อย่างขวัญภิรมย์ หลิน อดีตดาราสุดแซ่บที่ยอมใจอ่อนออกสื่ออีกครั้ง หลังจากที่ไปใช้ชีวิตเป็นคนธรรมดา ล่าสุดเจ้าตัวได้เดินทางมาโปรโมทกิจการใหม่ ซึ่งเจ้าตัวก็ได้พูดคุยถึงเรื่องราวในอดีตและปัจจุบันให้ฟังด้วยรอยยิ้มและน้ำเสียงที่มีความสุขว่า ออกจากวงการไปก็ไปทำเสริมความงามอยู่ประมาณ 5 ปี หลังจากนั้นก็ไปมีครอบครัว มีลูก2คน ก็เลี้ยงลูกอยู่บ้าน ไม่ได้ทำอะไรเลย ส่วนมากก็จะไปช่วยเป็นที่ปรึกษาเวลาที่เขาจะเปิดสปา วางงานว่าจะต้องมีอะไรบ้าง ทำอะไรบ้าง แล้วก็ไปเป็นล่ามแปลภาษาจีนให้กับหมอฝังเข็มด้วย ทั้งนี้ทางด้านชีวิตรัก ขวัญภิรมย์ หลินเคยคบหากับเบิร์ดพิทยาณระนอง ซึ่งก่อนหน้านี้เบิร์ดเคยสมรสกับวิภาวีเจริญปุระที่ลงเอยด้วยการแยกทาง ปัจจุบันใช้ชีวิตคู่กับสตรีที่ชื่อเล่นว่าซาร่า เขามีลูกที่เกิดจากการสมรสครั้งก่อนได้แก่ มหาสมุทรณระนอง มัจฉาณระนอง และสัญชัยณระนอง และมีลูกชายที่เกิดกับอดีตนักแสดงขวัญภิรมย์ หลินชื่อน้องต่อ ทั้งนี้ขวัญภิรมย์ หลินโผล่เซอร์ไพรส์กลางรายการสด รับว่าตอนนี้สถานะเราทั้งคู่คือเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ซึ่งในอดีตเคยเป็นคู่ชีวิตกันมาก็ตาม ทางด้านพี่ขวัญรับว่าได้ออกจากวงการไปนานพอสมควร พร้อมเผยว่าไม่ได้เจอกับพี่เบิร์ดเกือบ10 ปี ขำๆ แต่ส่วนใหญ่จะคุยกับทางภรรยาเขามากกว่า แต่ทางลูกชายเขาจะติดต่อกับคุณพ่อเขาอยู่แล้วเป็นประจำ และยังได้ช่วยแนะนำการทำกิจการให้อีกด้วย ซึ่งตรงนี้เราก็เข้าใจและรับรู้มาตลอด โดยเบิร์ดเองเผยว่าตอนนี้มีลูกทั้งหมด 3 คน รับมีความสุขทุกวันนี้โดยมีลูกๆเป็นกำลังใจ และแรงผลักดันให้ไม่ท้อ ส่วนหนึ่งที่หันมาขายของออนไลน์ ก็เพราะลูกๆเป็นคนสอน เลยได้ลองขายของแบบจริงจัง รับว่าในช่วงแรกอาจจะมีปัญหาเรื่องภาษาบ้าง แต่สุดท้ายก็ค่อยๆพัฒนาเรียนรู้ จนตอนนี้ก็ลงตัวมากขึ้น โดยมีลูกชายคอยช่วย support อยู่เบื้องหลัง